สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มีถุงกระดาษแบบนี้อย่าทิ้งกันนะคะ สามารถนำกลับมาใส่ของใช้ได้อีก แล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายนะคะสำหรับถุงกระดาษแบบนี้ วันนี้พี่หนิงก็จะมาใส่หอมแดงค่ะ หรือจะเป็นพริกแห้งกระเทียมนะคะ สามารถเก็บใส่ในถุงกระดาษแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ ท่านผู้ชมก็ตัดให้เป็นรูนะคะ เพื่อให้อากาศระบายถ่ายเทได้นะคะ เวลาเราใส่หอมหรือกระเทียมค่ะ เราจะตัดทั้ง4มุมเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะหลังจากที่เราตัดเป็นรูแบบนี้นะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเท หลังจากนั้นเราก็ใส่หัวหอมหรือกระเทียมที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ใส่ถุงกระดาษแบบนี้ หอมแดงจะไม่เน่า แล้วก็ไม่เป็นเชื้อรานะคะ แล้วก็เก็บได้นานไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับปากถุงนะคะ หาที่หนีบ และเอาไว้ที่ร่มๆนะคะ อย่าให้ถูกแสงแดด ก็เป็นการเก็บรักษาหอมแดงไว้ได้นานๆเลยนะคะท่านผู้ชมแค่มีถุงกระดาษแบบนี้อย่าทิ้งกันเก็บมาใช้ก่อให้เกิดประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็พี่หนิงก็จะมาแนะนำแค่ถุงกระดาษอย่างนี้นะคะ เอามาดัดแปลงใช้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ